ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนทำสีผมนะครับ หลังจากที่เรามีเคลียร์หรือปรับลักษณะของ color scheme เสร็จแล้วเราก็มาฟักไฮไลท์นะครับ หรือการแบ่งในลักษณะของผมเป็นช่อนะครับ โดยการใช้เป็นลักษณะของฟลอยด์หรือห่อลักษณะของการทำนะครับ ส่วนการที่จะแบ่งออสใช้เป็นหางหวี ช้อนนะครับ หรือลักษณะคล้ายๆ เป็นแบ่งทีละช่องเล็กๆนะครับ อันนี้เขาต้องการให้ลักษณะของการเกลี่ยหรือกระจายให้ทั่วศีรษะนะครับ ความหมายของออสก็คือเขามีกึ่งของ white hair หรือกึ่งของผมขาวนะ การทำงานที่เราฟักไฮไลท์หรือการที่เราเกลี่ยเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยเราก็ต้องการในสีนะครับหรือลักษณะของผมนะครับในกึ่งของ white hair หรือมีการลักษณะของการกลมกลืนนะครับเขามีการคอมเมนต์นะครับหรือบอกว่าไปทำนะครับส่วนผมที่ขึ้นมาใหม่มันจะออกมาตัดชัด ความหมายของออสก็คือพื้นผมเขาเป็น dark นะครับหรือเป็นลักษณะของสีเข้มนิดนึง พอขาวขึ้นมามันจะเห็นชัดนะครับ ส่วนที่สวยนะครับหรือดีงามเนี่ยเราควรจะต้องปรับหรือลักษณะของการไล่หรือลักษณะของพื้นผม ให้เขาออกมาสว่างนะครับ ส่วนการฟักไฮไลท์เขาต้องการให้เป็นกึ่งของมิตินะครับหรือลักษณะของความเด่น หรือลักษณะของความสวยงาม ส่วนผมขึ้นมาแล้วนะครับไฮไลท์กับสีขาวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า match matching หรือมีความกลมกลืนนะครับ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่การทำงานในรูปแบบของ color scheme หรือการทำสีตลอดจนถึงงานไฮไลท์ เราสามารถที่จะ apply หรือดัดแปลง หรือเอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานในรูปแบบของงาน change color นะครับหรืองานทำสีนะครับออสโชคดีนะครับออสมีโอกาสไปศึกษานะครับไปเรียนรู้ที่ปารีสนะครับความหมายก็คือไปศึกษาเรียนรู้ในแขนงของกึ่งของสายวิชานะครับอาจจะเป็นยีหลุยดีฟรอสนะครับเดอะสปารีอาจจะเป็นอเล็กซองนะครับหรือเดอะสปารีตลอดจนถึง L'Oreal เดอะสปารีที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ในตัวของ master หรือลักษณะกึ่งของเคมี หรือเป็นสาย esthetician ที่ออสเอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานในรูปแบบของ color scheme หรือเป็นงานสีนะครับมาเผยแพร่หรือมาเผยแพร่นะครับสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทั้ง สี่ ช่องทาง สี่ ช่องทางนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือเอาหลักการของการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตนะครับดิสพักดีหรือเคติคาดามี่ได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ กดการแจ้งเตือนเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานนะครับที่เราทำไฮไลท์นะครับจะเห็นนะครับปลายลายชายแนวที่ลักษณะของสีผมเนี่ยออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืนหรือเป็นกึ่งของมิตินะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องหรือลักษณะของทุกๆท่านที่รักในกึ่งของเสริมสวยนะครับ อันนี้เป็นการสร้าง มูลค่านะครับหรือรายได้เพิ่มนะครับ ความหมายของออสบางทีเรา change color หรืองานทำสี เราอาจจะได้ตังค์หรือกรอบมันอยู่แค่ตรงนั้นนะครับ ส่วนการที่เรามาใส่เป็นไฮไลท์อันนี้เราสามารถที่จะเพิ่ม หรือสร้างมูลค่ารายได้เพิ่ม ส่วนการที่ออสทำออสใช้แบ่งเป็นเส้นเล็กๆนะครับ อันนี้จะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนบางท่านที่ชอบนะครับ หรือการทำงานในเส้นใหญ่ก็แล้วแต่ที่ชอบนะครับ ส่วนการทำงานหลังจากเสร็จแล้วเรามาเคลียร์ เคลียร์ที่นี้ความหมายของออสก็คือการปรับในลักษณะของพื้นผมนะครับ หรือการหวีนะครับให้เขาเคลียร์หรือการปรับในสภาพหรือการเคลียร์ออกมาได้มีความกลมกลืนนะครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่ออสและทีมงาน เค ที โอ Academy นะครับหรือเป็นแนวทางของออสสมจิตดิสพักดีหรือเป็นแนวของ passion นะครับสวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ เค ที โอ Academy จบงานเรามาหวีหรือมาเก็บลักษณะของปลายลายชายแนว หรือเส้นผมนะครับที่เราสางเราต้องการให้โคนปลายลายชายแนวเขาออกมาเป็น step หรือเป็นแนวของ section หรือเป็นเทรนนะครับหรือเป็น look ของสมัยใหม่นะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับหรือเป็นการทำงานที่ออสนะครับสมจิตดิสพักดี หรือ เค ที โอ Academy นะครับไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับหรือเป็น L'Oreal de Paris หรือเป็นที่ des Paris หรือเป็นที่ฝรั่งเศส อันนี้ก็คือหลักการในการทำงาน ส่วนการเคลียร์นะครับอย่างที่เห็นโคนปลายลายชายแนวเขาจะออกมา smooth นะครับหรือลักษณะของความกลมกลืนอย่าลืมนะครับตัวเคลียร์หรือตัวปรับที่ดีที่สุดก็คือตัว bleaching นะครับหรือตัวฟอกหรือการไล่ลักษณะของสีผม ส่วนการทิ้งนะครับอาจจะทิ้งไว้สองสามนาทีนะครับอันนี้ให้เขาสีเขาอยู่ระดับลักษณะของความกลมกลืน จะมีความเทคนิคนะครับหรือการสวยงามครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับออสมีการแพนไปสี่ช่องทาง TikTok Pinterest นะครับเอคมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok นะครับอาจจะดูตั้งแต่ตอนแรก ที่ออสนะครับ change color นะครับหรือการทำสีตลอดจนถึงงานไฮไลท์ปลายลายชายแนวจะออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความสวยงาม จบงานนะครับออสมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของทรงในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ basic นะครับหรือเป็นบ๊อบคลาสสิกนะครับการทำงานในกึ่งของพื้นบ้านนะครับความหมายของออสก็คือออสคือเป็นครูนะครับสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยมา ห้าสิบ ปี เราเอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานในกึ่งของ school นะครับหรือเป็นของโรงเรียนมาเผยแพร่นะครับหรือมาแชร์เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กก็ไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok นะครับส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร อาจจะเป็นความโชคดีของออสดีกว่านะครับว่าครั้งหนึ่งเรามีโอกาสนะครับหรือได้เป็นแชมป์ผมสุภาพสตรี หรือเป็นแชมป์ผมหญิงนะครับ Hair Freestyle เป็นตัวแทนนะครับไปแข่งผมไปชิงแชมป์ผมที่วอลเลนาที่อิตาลีนะครับออสเอาเทคนิคนะครับหรือเอาการทำงานหรือรูปแบบในแขนงของงาน color นะครับหรืองานแข่งหรืองานโชว์ตลอดจนถึงงานเรียนรู้สายแขนงนะครับของเสริมสวยนะครับมาเผยแผ่มาเผยแพร่หรือมาแผ่ทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นงานกึ่งของ Color ความหมายก็คืองาน change Color หรืองานทำสี อาจจะเป็น rebonding นะครับหรือกึ่งของ straight หรือเป็นงานดัดในกึ่งของ spa perm ความหมายของออสก็คืองานดัดโคนนะครับหรืองานดัดปลายและยืดโคนนะครับ อันนี้เป็นแนวดิจิตอลนะครับหรือเป็น spa perm หรือเป็นงานลักษณะของการ rebonding ที่ยืดหรือลักษณะของผมตรง ทุกรูปแบบของเคมีเสริมสวยนะครับออสมีการ pan ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday แล้วออสจะมีทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านที่ออส pan หรือแชร์ไปทางช่อง YouTube ออสมีการ pan ไปประมาณสักพัน อี พี ความหมายก็คือพันตอนนะครับอาจจะเป็นผมหญิงผมชายกล้าผมแต่งหน้าตลอดเงินถึงงานเรียนรู้ที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีนะครับออสเอาหลักการหรือการทำงานเอาเทคนิคของการทำงานในรูปแบบกึ่งของงานเสริมสวยนะครับมาเผยแพร่มาเผยแพร่แชร์ทางช่องสี่ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้นะครับหรือเอาเทคนิคของการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตนะครับท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube นะครับแต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์ออสนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพนะครับเข้ามา content หรือ present งานกันได้ถึงช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพมีการทำงาน มีรูปลักษณ์ของการทำงาน หรือการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ถือว่าเรามา present นะครับหรือ content งานกันได้ทั้งช่องเดียวนะครับการทำงานในแขนงของสายต่างๆที่ที่ท่านถนัดนะครับร้องรำทำเพลงทำอาหารถึงทุกรูปแบบต่างๆ ท่านก็สามารถจะ content หรือ present งานกันได้ทั้งช่องเดียว จบงานนะครับออสมาเก็บลักษณะของทรงปลายลายชายแนวที่เราคัดเราตัดในกึ่งของบ๊อบ basic หรือเป็นบ๊อบคลาสสิกนะครับจะออกมาได้สวยงาม ส่วน color cream นะครับเป็นลักษณะของ brown หรือ number four นะครับหรือเป็นลักษณะของสีน้ำตาลกึ่งของธรรมชาติ สวยงามมากนะครับนะเป็น look เป็นสไตล์นะครับหรือเป็นลักษณะกึ่งของเทรนหรือเป็นสอบของสมัยใหม่นะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วเข้ามาศึกษาเข้ามาพัฒนานะครับทางสี่ช่องทาง เปรียบเสมือนบ้านหลังใหม่ของเพื่อนของน้องนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ความหมายของออสก็คือนะครับสี่ช่องทางที่ออสแพนหรือแชร์ไปนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียวที่บอกเปรียบเหมือนตะบานบ้านหลังใหม่นะครับก็ให้ท่านเข้ามาศึกษานะครับหรือมาเรียกเรียนรู้นะครับหรือมาพัฒนานะครับอาจจะเป็นลักษณะที่ออสเกิดแล้วว่าเป็นผมหญิงผมชายกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบที่ท่านชอบนะครับหรือหลายท่านที่ต้องการที่จะเปลี่ยนสายวิชาชีพนะครับ บางท่านที่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษามาเรียนรู้นะครับนะชอบผมหญิงก็เรียนผมหญิง ชอบผมชายก็ชอบผมชาย แต่งหน้าเกล้าผมทุกรูปแบบแขนงของเสริมสวยนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ลองเอาเทคนิคนะครับ หรือการทำงานในรูปแบบของอ๊อดสมจิตดูนะครับ ลองศึกษานะครับหรือพัฒนาเอานะครับ บางครั้งท่านอาจจะเป็นช่างแนวหน้าคนหนึ่งก็ได้นะครับ ลองพัฒนาหรือเอาหลักการจบงานอ๊อดมาเช็คหรือมาเก็บลักษณะของทรงปลายลายชายแนวที่ออสชัดหรือการเดินกรรไกรให้ปลายลายชายแนวออกมาลักษณะของงานผิว หรือกึ่งลักษณะของงานผิวหวาน การสะบัดคัดหรือการปัดลายชายแนวเนี่ยเราต้องการให้ปลายหรือลักษณะของเส้นผมเนี่ยก็ออกมา soft หรือลักษณะของผิวหวานนะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ออสและทีมงานนะครับตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียวก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ เข้ามาแล้วขออีกครั้งนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จบงานจะเห็นนะครับ ขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของบ๊อบบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ basic นะครับ หรือเป็นบ๊อบคลาสสิกออกมาได้สวยนะครับ อันนี้ก็คือหลักการ ส่วนงาน color นะครับ หรืองานไฮไลท์ออกมาได้เป็นประกายหรือความสวยงามนะครับ ตามปกเลยนะครับ อันนี้เข้ามาเขาบอกเลยนะครับ ต้องการสีนะครับ ต้องการไฮไลท์ตรงนี้นะครับ วันนี้ออสจัดให้นะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน อ๊อดสมจิตนะครับ หรือทีมงาน เค ที Academy นะครับ ก็ขอขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายเรามาจบงานด้วยการ blow นะครับ หรืองานไดนะครับ หรืองานเป่าเซตหรือลักษณะของทรง การ dry นะครับ หรือการเป่าเซตหรือลักษณะของทรงก็ใช้เป็นลักษณะของแปรงกลม หรือกึ่งลักษณะของไซส์กลางนะครับ การยกหรือการงัดโคนเนี่ยผมน้องเขาเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนหรือเป็นผมหยักโศกการที่จะไดให้สวย เราควรจะไดไดย้ำนะครับ หรือยักโคนนิดนึง เพื่อให้ลักษณะของโคนผมเนี่ยมีการป่องพองนะครับ ส่วนการเป่าหรือการไดวัดเป่าลักษณะของ physical hair นะครับ หรือใช้เป่าแบบกึ่งทองธรรมชาติ จบงานออสมาใช้เป็นลักษณะของ เคราตินนะครับ หรือเป็น hair serum หรือเป็นกึ่งของ